One enemy remaining.
เฮ้ยตันโดนด้วยสุดยอดว่ะ แทนไปได้
แต่นี่นะ
ไม่มันมีอันติสอง
แทนผมเล่นอีกแทนผมเล่นอีกผมเล่นอีกแทน
อย่าเพิ่ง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  เล่นเชิงมันเชิงมังกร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 
ไม่มันจะมาเก็บ
ได้แล้ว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 หนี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 ได้ได้ได้หนึ่งได้ได้หนึ่งแล้ว
เอาวิ่งดิเพื่อนแต่ มึง
Go, go, go.
ไอ้เหี้ยฟองเล่นแล้วกูเครียดว่ะที่กูดูจอยแทนเนี่ยว่ะ
มึงดูในกลุ่มดวงดีอีสปอร์ตเนี่ยไอ้เหี้ยกูเห็นฟ้องเล่นแล้วกูนึกถึงมีมนี้เลย
แน่แน่
ไอ้เหี้ยฟองมาเล่นแบบ
บีเมนเหรอ
ปั่นปั่นว่า
มีนมีนมีน
ปั่นเพื่อน
I'm out of here.
ตอน
เป็นไงเอาออฟปะ